สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ของวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเวลา 19:30 น.มาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับสเปอร์เอาชนะไป 2 ครั้งครับเสมอกันไป 1 ครั้งครับส่วนวูฟแฮมตันครับชนะไป 2 ครั้งเช่นกันครับล่าสุดครับวันที่ 4 มีนาคมครับปี 2566 ที่ผ่านมาครับวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป 1-0 ครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มากันที่ผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับผลงานล่าสุดของวูฟแฮมตันครับชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับยิงได้ 10 ประตูครับเสียไป 10 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ 10 ประตูเสียไป 8 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับวูฟแฮมตันครับบุกไปแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-1 ครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซีไปถึง 4-1 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง 2 ทีมครับผลงานในบ้านของวูฟแฮมตันครับชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับยิงได้ 11 ประตูเสียไป 7 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเกมเยือนของสเปอร์ครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ครับยิงได้ 11 ประตูครับเสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาครับสเปอร์ครับบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซ2-1 ครับ มากันที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านครับวูฟแฮมตันครับแข่งไป 11 นัดครับชนะไป 3 นัดเสมอ 3 แพ้ 5 ครับมี 12 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 14 ของตารางครับส่วนทีมเยือนครับสเปอร์ครับแข่งไป 11 นัดครับชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับมี 26 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับวูฟแฮมตันครับมีอัตราการชนะ 50% อัตราการเสมอ 20% อัตราการแพ้ 30% ครับฝั่งทีมเยือนครับสเปอร์ครับอัตราการชนะ 40% อัตราการเสมอ 25% และอัตราการแพ้ 35% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีประจำวันนี้ครับขอยกให้กับทีมเยือนครับท็อตแนมฮอตสเปอร์แน่นอนครับ